ข้าวเม็ดเต็ง
คุณปี้หนาน
ปะนานปะนาน
โอ้สู
หืม
ปีนี้นี่สูว่าเข้าเฮางามก่อ
งามกาปีเนี้ยตั้งแต่เฮาใจปุ๋ยกับหัวคนป่ามานี่บ่ผิดหวังแท้ๆนะ
ทวบโอ้ เออเนาะ
แล้วปีนี้นะ
เออกะหัวคนป่านี่เขาท่าแต่
เข้ากับซ้ำแปลงสู่
เออ
แน่
น่ะ
จะได้ปอกได้ตังกันกำมือละ
สาธุขอให้มันขายได้แปลงๆข้าขอไปเปลี่ยนโซ่ไว้เนอะ
ไปลืมแปลงนมตัวเนอะ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวจัดการอีล่า
เออสูนี่นะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่า
งวงใหญ่ ยาว คนนี้
เซลเซล
เอาห้องสูเอาห้อง
เซล
ใครอะ
ปุ๋ยยังเหลืออยู่ก็ปะ
โอ้ไอ้หนานไอ้หนานเซียว
อ๋อ
ปุ๋ยเหลืออยู่ก็
อุ้ย
ปุ๋ย
เรือ
เอาละ
เออบักใครมีแล้วเฮ้ย
ขอห้าโมดแล้วอะ
ก็ให้มันไปเอาที่อีล่าบ่
เออป่นตีล่าตีล่า
ที่ล่าเหรอ
เอออีล่าอยู่ตรงพวกอีล่ามีเป็ดกระสอบป่ะ
ป่น ป่น
ห่างโต้งเหรอ
แม่น
อีล่าห่างโต้งมันเหรอ
เออ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปขอแบ่งที่ละ
ฝั่งว่านฝั่งปิกฝั่งเมือใครอาบน้ำเลยเฮ้ย
แสนสุขใจนั่งพอของควายจะได้มาใหญ่เต้าหน้า
อุ้ยฮ้อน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 
ละ
เจ้า
วันนี้หอน้อยเนอะละเนอะ
อุ้ยฮ้อนขนาด
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
ฮ้อนใบฮ้อนบอด
อ่าต่อต่อต่อ โอ้ของล่านี่ก็งามนักแกเนาะวันนี้เนาะ
เจ้า
ปดท่า เข้านี่เขียว ไอ้ล่านี่ขาวด้ะ โอ้เต็งขนาดละเต็งเต็งเต็งขนาดละ
เข้ากะ
ฮะ
เข้ากะเต็งอะ
เออนมอีล่านี่กะ
วะ ไอ้หนานก็อู้ไปเรื่อย
พี่หนานคนคนยามกำ
ว่ามาหยัง
ฮะ
ว่ามาหยัง
นากะที่เต็งเต็งเนี่ยเต็งเต็งเนี่ย
อุ้ยพี่หนานก็ว่าไปเรื่อยเนี่ยไปเรื่อยอะ
ฮะฮะ
ก็เคยก็มีห้าหนีปีก็มีห้าน่ะ
ก็ก็มีฮั่นก็มีฮั่นก็เขามีปูนลงมาที่มีนี่หรอ
ก็มันน่ะ
ก็นี่ก็
อายเปิ่นกะ
นี่ก็มีอีล่ากับไอ้หนานสองคนแล้วเนาะไม่เซล ไม่เซล
เออ
เออน่าได้ขอที่ล่านี่กำเนาะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออหันก็หันก็
โอ้ยพี่ก็อย่างเงี้ยไปเลย
เออมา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 
เฮ้ย
มามามา มาไม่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 
ไอ้หยังน่ะ
โอ้ก็ขอแล้วรู้
เต๊กะ
เออ ก็ขอแล้วอ่ะ
มาเอามาเอาอายเขาเปิ่นกันวะนะ
ไม่เซล
เออ
อีล่านบ่เฮือ
โอ้ล่ะ ก็ของดีก็เปลี่ยนกันใจกาจะไปจี้ไอ้อย่างหา
อีปี้ก็ว่าไปเลยอย่าไปฮื้อง่ายๆอย่างใด
อ่า เออว่าเราอุนักว่าเราอุนักมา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 
บาดได้นะ
มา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 
เคยก็มีฮั่นละเคยจะว่าเฮ้อ
มันจะไปว่าอันหยังแต่กี้พี่นานก็คอมันแล้ว
ขอยังได้ขอแตกะ
เออเออถามมันก็ได้โอ้เซลเซลเซลขวัญ
เออ เออ
เออเนี่ยเนอะจะมาขอที่ร้านนี่เนอะ
โอ้อีลามคือมันแหกกา
เอออันก็อันก็
คือมันแล้วๆแหจะได้ไปการไผการมัน
เคยก็ว่าไปเลยก็ฮื้อง่ายๆเลยกะ
เออคือมันแล้วๆไปแห
โอ้
อันก่อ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 น
เฮ้ยข้าวเม็ดเต็ง เฮ้ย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 
ล่าล่าล่าไม่ได้จัดแล้วนะเ
อุ้ยเม็ด
เต็งเม็ดเต็งเม็ดใหญ่เม็ดหลวงเม็ดหนุ่มเม็ดนวลไหนๆอะ พี่หนานก็ขอเอาหน้าสุนเนี่ยจะเกาหน้าลาเนาะ
ปี้หนานเนาะปี้หนานเมื่อใดจะแล้วเมื่อใดจะแล้ว
เฮ้ย
อีหลาง หันก็หันก็เนี่ยเนี่ยไอ้ปี้มันก็ไม่ใช่ว่าอย่างหันก็เคยมันก็ไม่ใช่ว่าอย่างกันหันล่ะ
ปี้หนานเนาะปี้หนานไอ้หยังก็บ่ฮู้
แล้วอกแล้วใจพี่หนานละ นอนมือน้องๆนอนมือน้องๆ เคยแฮม ลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ อย่างล่ะมันลงมาดีลงมาดีตะก้น ปีก็อีปีละนานก็ปออุ้ยไอ้ยังเนี่ย
คือปี้หนานเนี่ยไปเลยไปเลยอะ
เนี่ยไอ้ยังมาเดี๋ยวนี้
ก็อีปี้เพิ่งมาเนี่ยอย่างมาขออนุญาตล่าเนี่ย
ก็แค่มันมาขอปุ๋ยก็แบ่งปันกันไปมันจะไปเป็นหยัง
มามาปุ๋ยมาเปื่อยอย่างที่ไหนมันขอยุบนมมันขอยุบนมล่าเนี่ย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 
มาเดียวเนี่ย
เออยุบไปบุญล่ะ
ที่มาขอขอขอนั่นนะ
ขอยุบนมล่านี่
ขอยุบนมอีกละ
เออ
ตายแล้วไอ้นั้น
บันนานบันนานบัสซิลบัสซิล
ไอ้นานยุบนมอีล่ะ
เฮ้ยเลิกก็ได้ นมน้องเมียฮะไอ้เซลจันหมามึงยบนมน้องเมียฮะ โดนแน่
มานานมานานมึงยกนมน้องเมียฮะมานาน มานาน มึงยกนมน้องเมียฮะมานาน
มานานบัสเซลจันหมามึงยกนมน้องเมีย
ฮะยังขนาดหาไปที่เคยหายังไม่ได้ยกมานานมานานกันฮะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืน